โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี
หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่
ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหาร
คณะครูและบุคลากรที่เข้มแข็ง
บทสัมภาษณ์ผู้บริหารสถานศึกษา รายวิชาการบริหารงานวิชาการ และภาวะผู้นำทางวิชาการ นายแดนไทย สายโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี ประเด็นที่หนึ่ง วิสัยทัศน์และเป้าหมาย
ขอบคุณมากนะครับ ก็โรงเรียนสำโรงคุรุประชาสามัคคีนะครับ จริงๆแล้วโรงเรียนสำโรงเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเป็นโรงเรียน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน แล้วก็เป็นโรงเรียน คุณภาพระดับตำบล แล้วก็เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม ล่าสุดเนี่ยเป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สำโรงคุรุประชาสามัคคีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดก่อนที่ผู้บริหารจะมาแล้ว แล้วก็มาขับเคลื่อนเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของวิสัยทัศน์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทำยังไงถึงจะให้ ผู้ปกครองชุมชนคณะกรรมการการศึกษายอมรับในคุณภาพของผู้เรียน วิสัยทัศน์ แต่ละปีแต่ละช่วงทุกวันนี้ก็ขยับขับเคลื่อนมาเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ วิสัยทัศน์สำคัญก็คือพัฒนา มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณลักษณะ ตามพึงประสงค์ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษามีมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาระบบบริหารที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษา นี่คือวิสัยทัศน์ แล้วนำมากำหนดเป็นพันธกิจ เป้าประสงค์ แล้วก็กลยุทธ์ นำสู่กลยุทธ์ แล้วก็โครงการกิจกรรม กลยุทธ์สำคัญที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของสำโรงก็คือ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาครูและบุคลากรการศึกษาให้เป็นผู้มีมาตรฐานทางวิชาชีพ แล้วก็พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สุดท้ายก็คือ สร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในสี่ประเด็นนี้เราทำเป็นกลยุทธ์แล้วก็นำมา เอาโครงการกิจกรรมเข้าใส่เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนแล้วก็ส่งลูกๆเข้ามาเรียน จะเห็นได้ว่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก่อนที่พอจะมามีลูกๆโรงเรียนอยู่ สามร้อยแปดสิบ คน ปี สองพันห้าร้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนอยู่เพิ่มขึ้น ห้าร้อยสิบสอง คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว หกร้อยสามสิบเอ็ด ปีการศึกษา หกสิบเจ็ด ปีนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน ก็แสดงว่า ในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายคุณภาพ นอกจากที่เราจะ จัดการเรียนการสอนอะไรต่างๆแล้ว อื่นๆ โดยเฉพาะเครือข่ายทางการศึกษา มีความสำคัญมาก ผู้ปกครองเขาจะมองว่าเราทำอะไร เขาทำอะไรให้ลูกหลานเขาบ้าง เขามาเรียนตรงนี้เขาจะได้รับคุณภาพอะไรจากเราบ้าง ถ้าเราตอบโจทย์ตรงนี้ได้ เราก็จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ ที่สำคัญก็คือ เราเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ช่วงปี หกห้า จัดหลักสูตรภาษา จีน ติวฟรีให้กับลูกๆนักเรียนในช่วงเดือนเมษายน ผู้ปกครองสนใจมาก นำลูกๆเข้ามาเรียน ลูกๆเข้ามาเรียน ผู้ปกครองส่งลูกเข้ามาเรียนที่สำโรงคุรุประชาสามัคคี เขาก็บอกว่า มีโอกาสที่จะได้เรียนภาษาจีนตั้งแต่อนุบาลถึงม.ปลายเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วเราจะนโยบายสำคัญก็คือสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เราอยู่โรงเรียนรอบนอก เราก็สามารถจัดการเรียนการสอนเทียบเท่าในเมืองได้ เปิดหลักสูตรทวีศึกษา ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก จบมาแล้วได้สองวุฒิ วุฒิปวช กับวุฒิมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนนี้มีลูกๆเรียนอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าคน ยี่สิบแปด คน ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคนครอุบล ในช่างยนต์กับช่างไฟฟ้า ก็เป็นอีก การจัดการศึกษาที่หลากหลายครอบคลุม ให้กับผู้ปกครองได้เลือกเรียน ก็เป็นจุดขายจุดเด่นหนึ่งที่เราจะพัฒนาคุณภาพของสำโรงคุรุประชาสามัคคี ตามกลยุทธ์แล้วก็วิสัยทัศน์ที่เราได้ตั้งเอาไว้
ประเด็นที่สอง การสร้างแรงบันดาลใจ
ขอบคุณนะครับ ก็แรงบันดาลใจนะครับ สิ่งแรกนะครับ สำหรับผู้อำนวยการเองผู้บริหาร ก็เมื่อได้สวมหัวโขนเข้าไปแล้ว ความคิดก็จะเป็นอีกแบบ ความรับผิดชอบก็จะเกิดขึ้นทันที สร้างแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจอันดับแรกก็คือที่ตัวผู้บริหารเอง ต้องทำเป็นแบบอย่าง ในทุกๆเรื่องให้กับครูและบุคลากร ทำเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นส่งเสริมแนะนำ ส่งเสริมแนะนำให้กำลังใจให้ขวัญกำลังใจ สิ่งไหนที่ เป็นประโยชน์ ต่อบุคลากร ปกป้องผลประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้โอกาสเป็นอันดับแรก ในเรื่องของแรงบันดาลใจนี้ไม่เฉพาะแต่เรื่องของบุคลากร ชุมชนกรรมการสถานศึกษาอะไรต่างๆ ร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผน คราวนี้ในเรื่องของครูเมื่อเรา โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในเรื่องของความชัดเจนในการออกแบบงาน สร้างแรงบันดาลใจให้เขาว่า มีกิจกรรมอะไรที่เราร่วมคิดร่วมทำแล้ว เกิดประโยชน์ทั้งชุมชนทั้งองค์กรทั้ง โรงเรียนทั้งครูเอง นะครับ ขวัญกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้บริหารเอง จะตำหนิครู จะตำหนิครูทำยังไงก็ได้ ตำหนิได้แต่ว่าต้องให้เขาคิดว่า สามวันจะคิดได้ว่าผอ.ตำหนิ คิดบวก ไม่รู้สูตรใครก็สูตรใครให้คิดบวกไว้ก่อนเวลาอยู่กับลูกน้อง คราวนี้บวกบวกยังไงก็ การบริหารจัดการถ้าเป็นผอ.ก็ อาจจะให้กำลังใจก่อนผิดถูกยังไงก็แล้วแต่ให้กำลังใจก่อนเป็นระดับแรก แล้วค่อยคิดค่อยแก้ค่อยทำ จะไม่ไปโดยเฉพาะในที่ประชุมหรือคนส่วนมาก จะไม่ตำหนิเลย จะไม่ตำหนิเลยค่อยคุยรอบหลังค่อยอะไรกัน แล้วก็งานก็จะเกิดถ้าเราได้ใจก็จะได้งาน ถ้าเราได้งานไม่ได้ใจก็ไม่มีประโยชน์อะไรความคิดจะไม่สร้างสรรค์ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเราได้ใจเมื่อไหร่ พอไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวเขาจะคิดออกแบบให้นี่คือแรงบันดาลใจแล้วก็ขวัญกำลังใจของครู
ประเด็นที่สาม การกระตุ้นทางปัญญา
การ พัฒนาบุคลากรคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา มีวิธีการยังไงนะครับเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นในโอกาสต่างๆเอาง่ายๆว่า ครูและบุคลากร แต่ละคนแต่ละระดับถ้าเป็นสำโรงเองก็จัดการเรียนการสอนอยู่หลายระดับ มี หลายวัย คราวนี้ การที่จะทำให้เขาพัฒนางานของตัวเองที่สำคัญก็คือ ต้องให้การพัฒนา อบรม ในแต่ละ ในแต่ละสาขาวิชาในแต่ละงาน เป็นเรื่องที่อย่างเช่นถ้าเป็นงานวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ เขาจะมีวิธีการออกแบบอะไรยังไงเราเป็นผู้ ให้ขวัญกำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำ ออกแบบวางแผนร่วมกัน โดยเฉพาะในเรื่องของวง พี โอ ซี วง พี โอ ซี หาข้อยุติ หาสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกัน ในการร่วมวางแผนร่วมคิดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไม่ใช่แต่ว่าพัฒนาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ที่โรงเรียนมีงานเยอะแยะมากมายหลายงาน ทั้งสี่งาน ทั้งสี่งานของโรงมีสี่งานบวก กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ก็คืองานปกครองนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือให้หัวสร้างผู้นำในทุกระดับ ให้เขาได้คิดออกแบบวางแผน ร่วมกับบุคลากรในฝ่ายในงานของเขาเบื้องต้นก่อน เมื่อเขาได้คิดได้ร่วมคิดวางแผนแล้วว่างานตัวนี้จะสำเร็จได้ เขาก็จะมีวิธีการ วิธีการเสร็จแล้วได้วิธีการนั้นมาแล้วก็มาร่วมคิดร่วมทำยังไงถึงจะปรับปรุงให้ดีขึ้น อย่างเช่นงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของระเบียบวินัยในเรื่องของคุณธรรม เด็กไม่มีระเบียบวินัยเด็กไม่มีคุณธรรม ฝ่ายกิจการนักเรียนต้องออกแบบวางแผนแล้วว่าเราจะทำยังไงวิธีไหน วิธีนี้ใช้ได้ วิธีนี้ใช้ไม่ได้ ลองใช้ไปแล้วหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ไม่ดีขึ้นปรับปรุงแก้ไข ก็จะพัฒนางานได้เร็วขึ้น พัฒนางานได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะวง พี โอ ซี พูดคุยปัญหาถกปัญหาร่วมกันแล้วก็แก้ปัญหา อันนี้จะขับเคลื่อนงานได้เร็วมาก ไม่ต้องมาเสียเวลาประชุมใหญ่อะไร ขับเคลื่อนงานประชุมวางแผนแล้วก็ร่วมคิดร่วมทำเป็นประเด็นสำคัญ
ประเด็นที่สี่ การคำนึงถึงความเป็นปัจเจกบุคคล
ในเรื่องของพัฒนาบุคลากรเขาบอกว่าใช้คนให้ถูกกับงาน ใช้คนให้ถูกงาน บางครั้งเรามอบหมายงานไปพอจะดูว่า สั่งไปหนึ่งครั้งสองครั้งสะท้อนมาเป็นยังไง แล้วก็ใช้คนนี้จะใช้จะพูดคำไหนด้วย จะพูดกับครูแนบเนี่ยพอจะพูดคำไหนกับครูแนบ แล้วจะให้ครูแนบทำอะไรงานที่จะสำเร็จ ลองใช้งานนี้ดูจะสำเร็จไหม แต่ว่าไม่เคยตำหนิก็บอกว่าเออสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จเราก็ในใจลองคนอื่นดูสิ ถ้าพอได้ใช้ใครเนี่ยดีใจไปเลย แล้วก็งานในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมวันเกิดหรือความไม่สบายป่วยไข้ลูกพ่อแม่อะไรเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆก่อนสำหรับบุคลากรนะครับ การสร้างความสัมพันธ์กับบุคลากร แล้วก็ให้ขวัญกำลังใจ นอกจากขวัญกำลังใจแล้วสอบถามในเรื่องของความเป็นอยู่ด้วยพอจะคิดคำแรกว่าไม่มีใครไม่ไม่มีใครที่จะคิดจะไปทำไม่ดี ทุกคนคิดจะทำดี แต่บางครั้งเขาอาจจะหลงลืมพลาดหรือมีภารกิจเร่งด่วนอะไรมากมาย แล้วเขาก็อาจจะมาไม่ทันตรงนั้น เช่นครูมาสาย เราก็ดูว่าเขาเขาสายเพราะอะไร เขาสายประจำไหม หรือว่าวันนั้นรถยางแตกมาไม่ทันอะไรเงี้ย ให้เราดูดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งว่าเห็นหน้ามาปั๊บทำไมสายก็ก็อย่าเพิ่งพูด ก็ใช้หลัก ขงจื้อ ปิดทวาร เป็นสำคัญผอ.ไม่ต้องพูดมากเห็นก็ไม่ต้องเห็นมากเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง พูดก็พูดน้อยบ้าง แล้วก็การสื่อสารอะไรต่างๆกับครูนี่จะ สำคัญมากถ้าพอได้พูดไปแล้ว คำพูดของพอมันครูคิดจะสามวันเป็นปีเลยก็แล้วกันถ้าถ้าตำหนินะพูดง่ายๆเราก็ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาพอสมควร ดังนั้นสิ่งที่เป็นบวกกับบุคลากร สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขจะคิดเป็นอันดับแรกงานถึงจะเกิด ไม่งั้นก็ก็จะไม่ได้งาน ขวัญกำลังใจแล้วก็วิธีการครองตนครองคนทำงานอยู่กับ อยู่กันเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ จะไม่อยู่แบบเป็นเจ้าขุนมูลนาย ร่วมคิดร่วมทำอยู่ด้วยกันให้มีความสุข ถ้าเครียดเมื่อไหร่ให้บอกผอ.อย่าเอาความเครียดกลับบ้านถ้าเป็นงานที่โรงเรียน จะคิดอย่างนี้ไว้ก่อน ต้องเริ่มต้น
ประเด็นที่ห้า การบริหารการเปลี่ยนแปลง
อันนี้สำคัญมาก การบริหารการเปลี่ยนแปลงเราจะ พอเนี่ยอยู่ในหลายยุค แรกๆก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโน้ตบุ๊กไปบรรจุครั้งแรกเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุใช้เครื่องพิมพ์ดีด พิมพ์มือ กับครูใหญ่ ครูใหญ่ทำให้ เสร็จแล้วคราวนี้ต่อมาก็ มียุคคอมพิวเตอร์มีการบริหารการเป็นอะไรมามากมายเดี๋ยวนี้เราใช้เทคโนโลยี ในการบริหาร องค์กรสำคัญมาก โดยเฉพาะในเรื่องของถ้าเป็นการบริหารจัดการก่อนการบริหารจัดการเนี่ยอย่างเช่นปภนักลูกนักเรียนเนี่ยปภ สำโรงเนี่ยนักเรียนหกเจ็ดร้อยนักเรียนไม่เขียนปภแบบสมัยเดิมเนี่ยไม่ได้ เราต้องใช้แบบออนไลน์ใช้แบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเลย นอกจากนี้แล้ว ในเรื่องของ การบริหารจัดการเราใช้แบบของทุกคนแบบมีความสุขไม่ได้เครียด แค่มาลงเวลาก็สแกนลายนิ้วมือ เราทำสิ่งเหล่านี้ให้ ชุมชนผู้ปกครองได้เห็นว่าไม่ใช่ว่ามาโรงเรียนตอนเช้าแล้ว ไม่เจอผอ.ไม่เจอครู มาถึงโรงเรียนแล้วเจอผอ.กำลังกวาดใบไม้เจอครูอยู่ที่โรงเรียนเขาจะมีความสุขมากคิดประเด็นแรกเลย ดังนั้น เทคโนโลยีใช้ถึงการลงเวลา เสร็จแล้วการบริหารจัดการ ทุกวันนี้ เป็น เอกสารก็ไม่ต้องไปเซ็นไม่ต้องเปิดดูมากส่งไฟล์ส่งไลน์ในการบริหารจัดการ สื่อสารทางออนไลน์ สื่อสารทางออนไลน์ แล้วก็เพจโรงเรียนเว็บไซต์โรงเรียนมีความเคลื่อนไหว กิจกรรมดีๆโปรโมท มีอะไรที่จะต้องนำเสนอผู้ปกครอง แล้วเทคโนโลยีบริหารการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นห้องเรียนเขาเรียกว่าห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพก็หมายถึงว่าห้องเรียนนั้นควรมีอะไรบ้าง มีอินเทอร์เน็ต มีทีวี ครูเข้าไปห้อง ถือโน้ตบุ๊กเข้าไป แล้วก็ใช้จัดการเรียนการสอนได้เลย อาจจะแรกๆก็ยังไม่ครบ ตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วมั้ง น่าจะครบทีวี หาทุกปีเพื่อที่จะขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกๆนักเรียน ลำพังครูจะไปเขียนกระดาน แล้วก็ใช้แบบเดิมๆ ไม่ทันนักเรียน นักเรียนเก่งกว่านั้น นักเรียนทุกวันนี้เขาติวใน Facebook เขาติวออนไลน์ เยอะแยะมากมาย ครูต้องเก่งกว่านักเรียน เท่าเทียมนักเรียนรู้เท่าทัน ไม่งั้นล้าหลังทันที เด็กไม่เชื่อฟัง ควบคุมชั้นเรียนไม่ได้ ถ้าครูควบคุมชั้นเรียนไม่ได้ ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีการจัดการเรียนการสอนที่ดี ไม่มีการออกแบบล่วงหน้า สอนไม่มีความสุขอย่างแน่นอน สุดท้ายเด็กๆ ก็จะฟ้องผู้ปกครองสะท้อนมาหาผู้อำนวยการโรงเรียน นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองทุกห้องเรียน มีผอ.กับรองอยู่ในกลุ่มไลน์ ผอ.ต้องพูดกับผู้ปกครองว่า ลูกๆมาโรงเรียนสำโรงคุรุประชาสามัคคีแล้ว วันนี้ได้รับการเรียนอะไรบ้าง มีการบ้านไหม ครูทำกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าลูกถามลูกแล้วลูกบอกว่าไม่เป็นบวก ไม่ดีไม่อะไรก็แจ้งในกลุ่มไลน์หรือส่วนตัวทันที สิ่งนี้จะขับเคลื่อนงานได้เร็วมาก แล้วก็พัฒนาองค์กรได้เร็วมาก ทุกคนมีเป้าหมายร่วมกัน แก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ต้องรอว่าครูสอนไม่สอนแล้วเด็กก็เล่นไม่รู้เรื่อง ครูก็ถ้าลูกเข้าไปสื่อสารเมื่อไหร่ลงไลน์มาครูเขาก็จะเดือดร้อน ต่างคนต่างตรวจสอบกัน คุณภาพการศึกษาก็เกิดผู้ปกครองเขาก็จะให้ความร่วมมือแล้วก็ไว้วางใจ ส่งลูกเข้ามาเรียน ส่งลูกเข้ามาเรียน ไม่ต้องไปสำโรงคุรุประชาสามัคคีนี่ เป้าหมายของโรงเรียนคือสกัดโรงเรียนเข้าในเมืองพูดง่ายๆเข้าในเมือง จัดการเรียนการสอนให้เท่าเทียบเทียบเท่าในเมือง มีทุกอย่างพร้อมในเมือง อยู่ที่นี่ท่านตอนนี้ก็เข้ามหาลัยได้ แล้วก็มีทีวีศึกษาให้ท่านด้วย แล้วก็มีภาษาอังกฤษให้ท่านด้วย ก็ก็จะสร้างคุณภาพให้ให้กับผู้ปกครอง เป็นการบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างรอบด้าน รอบด้าน ไม่งั้นความไว้วางใจของผู้ปกครองเป็นเป็นสิ่งสำคัญ เราจะไปแข่งคุณภาพเพื่อสร้างโอกาสให้กับโรงเรียนของเรา ให้ให้มีคุณภาพ นี่คือการบริหารที่ใช้ในการบริหารจัดการในเรื่องของการการเปลี่ยนแปลง
ประเด็นที่ หก การพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ตลอดชีวิต
พัฒนาตนเองนะครับ ผอ.เองนะครับผู้บริหาร ไม่ น้ำไม่เต็มแก้วพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา อบรมพัฒนาเป็นวิทยากรแล้วก็ สร้างเครือข่ายในการพัฒนา ในการพัฒนาตนเองเป็นแบบอย่างให้กับครูและบุคลากรนอกจากพัฒนาตนเองแล้ว ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีองค์ความรู้ใน สาขาวิชาที่ตนเองสอนและก็ในงานในหน้าที่ของตัวเองเช่นงานการเงินพัสดุงานวิชาการ งานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ พัฒนาตนเองยังไง เพื่อที่จะพัฒนาองค์กร ตนเองก็นอกจากที่จะศึกษาหาความรู้เป็นวิทยากรแล้วก็เข้าร่วมอบรมพัฒนาอะไรต่างๆแล้ว ก็ ร่วมคิดร่วมทำ กับชุมชน กับผู้ปกครองกับคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อที่จะออกแบบ อองค์กรทำยังไงที่จะ พัฒนาเป็นที่ยอมรับแล้วก็ให้ พัฒนาเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นแนวหน้าในการ ของเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากเราเป็นพัฒนาตรงนี้แล้วสำโรงคุรุประชาสามัคคียังเป็นศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียนในเขต พื้นที่ ในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรม ในเรื่องของโรงเรียนพระราชทาน ในเรื่องของดนตรีกีฬา ครอบคลุมทุกประเด็นในเรื่องของการจัดการศึกษาครอบคลุมกับ มาตรฐานการศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เขาด้วยนอกจากจะพัฒนาตรงนี้แล้วพัฒนาตนเองพัฒนา ครูพัฒนาโรงเรียนพัฒนานักเรียน ให้เขาได้มาศึกษาดูงาน นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนอกจากที่จะพัฒนาตนเองแล้ว
ประเด็นที่ เจ็ด การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง
การทำงานเป็นทีมโดยเฉพาะในเรื่องของนวัตกรรม ผู้บริหารจะมีนวัตกรรมในการบริหาร ถ้าที่สำโรงก็คือสำโรงโมเดล แอดพลัส ขับเคลื่อนโดย พี ดี ซี เอ แล้วก็นำสู่ห้องเรียน โดย จัดการเรียนการสอน Active Learning สุดท้ายก็จะไปจบอยู่ที่ การประกันคุณภาพภายใน คุณภาพผู้เรียนคุณภาพการบริหารจัดการแล้วก็การพัฒนาบุคลากร นี่คือ มีโมเดลในการบริหารเสร็จแล้วการขับเคลื่อนโมเดลการบริหาร วัฒนธรรมองค์กรการทำงานเป็นทีม ที่สำคัญก็คือ ปรึกษาหารือร่วมคิดร่วมทำ ผอ.จะใช้เวลาในการประชุม พี แอล ซี ในช่วงหลังเลิกแถว เป็นวงกลมกับคุณครูถ้ามีกิจกรรมมีงานสำคัญเร่งด่วน ปรึกษาหารือก่อนที่จะปรึกษาหารือก็จะ งานที่เกี่ยวข้องจะให้คุณครูเขาเซตงานไว้ก่อนคุยไปเบื้องต้นเสร็จแล้วก็มอบหมายปรึกษาหารือแก้ไขวิเคราะห์ห้านาทีสิบนาที การขับเคลื่อนงานตรงนี้จะรวดเร็วมากงานก็จะคล่องตัวมาก ไม่องค์กรใหญ่จะไม่เสียเวลากับการประชุม รวมคนเยอะๆแล้วก็ทิ้งเด็ก ประชุม พี แอล ซี ห้านาทีสิบนาทีขับเคลื่อนงานแต่ละงานสองงานสามงาน ทุกสัปดาห์งานจะขับเคลื่อน ได้เร็วมากโดยเฉพาะทีมงานของแต่ละฝ่ายของแต่ละทีม มีหัวหน้างานในการออกแบบแล้วก็มีผู้นำในแต่ละทีม แล้วก็สรุปวางแผนปรึกษาหารืองานจะเร็วมาก
ประเด็นที่ แปด การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการบริหาร
นะครับนี่ก็ ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนในการบริหาร นอกจากนี้แล้วเราใช้ระบบ เอส เอ็ม เอส เอส ในการสื่อสารกับเขตพื้นที่ เป็นการส่งหนังสือในระบบราชการ แล้วก็มีเมนูสำหรับ คุณครู ในเรื่องของการ ลามาสายไปราชการสามารถใช้ในระบบ เอส เอ็ม เอส เอส ได้ แล้วก็ นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เราเป็นโรงเรียนพื้นที่นำร่องนวัตกรรม ครูทุกคนครูทุกคนแต่ละกลุ่มสาระมีนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอนในการพัฒนางานของตัวเองนอกจากโรงเรียน มีนวัตกรรมสำโรงโมเดลแอดพัทแล้ว ครูทุกคนมีนวัตกรรมมีสื่อการเรียนการสอน เพื่อที่จะไปพัฒนาแก้ปัญหาลูกๆนักเรียน การใช้เทคโนโลยีก็คือ มีเครื่องไม้เครื่องมือในห้องเรียนเป็นห้องเรียนคุณภาพเนี่ยมีอยู่แล้ว คราวนี้นอกจากมีอยู่แล้วครูก็ใช้นวัตกรรม มีนวัตกรรมในเรื่องของถ้าเด็กอย่างเช่นประถมป หนึ่ง สอง สามอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ครูก็จะมีนวัตกรรม ว่าอ่านไม่ออกเนี่ยใช้นวัตกรรมอะไรลายมือสวยคุณยังไง ถ้าเป็นม.ปลาย ฟิสิกส์เคมีชีวะ ฟิสิกส์สอนยากมากเลยคุณสอนยังไงให้ลูกๆเข้าใจ ครูก็มีนวัตกรรมของตัวเองว่าเรื่องนี้จะใช้สื่อแบบไหนลูกๆถึงจะเข้าใจ มีการนิเทศออกแบบติดตาม การจัดการเรียนการสอน สะท้อนผลโดยลูกๆนักเรียนเป็นสิ่งที่ ที่ดีมากในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ ลูกๆเขาสะท้อนผลทันที ถ้าครูสอนโดยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีนวัตกรรมไม่มีการออกแบบการเรียนรู้ ยิ่งเด็กโตยิ่งเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยครูต้องมีการจัดการเรียนการสอนการเตรียมตัวอย่างดี ถ้าเป็นเด็ก อนุบาลถึงป หก เด็กกลุ่มนี้ พร้อมที่จะเรียนที่จะสอน พร้อมที่จะเรียน ขอให้ครูอยู่ในห้อง พาทำกิจกรรมลูกจะชอบมาก แต่ถ้าเป็นมต้นมปลายมา ครูต้องพาเรียนพาสอนเด็กจะออกจากห้องครูต้องมีนวัตกรรม แต่ถ้าประถม ถ้าครูสอน ถ้าโรงเรียนไหนบอกว่าเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้โน่นนี่นั่น อ่านไม่ออกกี่คนมีนวัตกรรมไหม ถ้ามีนวัตกรรม เด็กอ่านออกเขียนได้ มันก็คือหมายถึงศักยภาพของครู เด็กประถมพร้อมที่จะเรียน เด็กมัธยมครูต้องมีนวัตกรรม พาลูกเรียน อันนี้สำคัญ ถ้าครูอยู่ในห้องประถมเดี๋ยวลองอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลองดูก็ได้ที่โรงเรียนไปดูนะพร้อมที่จะเรียนเลยชอบมาก ถ้าครูพาเล่นพาทำโอ้โหเด็กประถมเนี่ยอนุบาลเหมือนกัน อย่างดีถ้าครูมีกิจกรรม ดังนั้นที่สำโรงครูนันทพัฒน์พาคณะไปดูเขามีนวัตกรรมอะไรบ้าง นอกจากนี้แล้วโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดด้วย มีนวัตกรรมทุกห้องนะโรงเรียนพระราชทานเนาะก็จะมีอยู่ห้าด้านก็จะมีครบอยู่ตรงนี้ ในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการแก้ปัญหา ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของสำโรงนะครับขอบคุณครับ
และนี่คือหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคีเฮ้